เอาละ What's up man วันนี้ก็กราบสวัสดี ด้วยนะครับผมวันนี้เราช่อง กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ กลับมาในงานแต่งปืนอีกแล้ว อะไร พูดอะไรของมึงนี้ เอาแล้วไหนมี CP วะ ผมไม่มีกิจกรรมแล้ว แต่เกมมันไม่ CP ว่ะ คือมันต้องรอใช่ปะวะ คือไงคือไง เข้าใจเลยที่เราไม่ใช่กินเลย นี่ก็มาสอนแต่งปืน PPSH 41 นะครับ ผมแต่งคือไปได้จากช่องนี้คือไปได้จากช่องต้นสร้าง channel เออได้มาเลยแต่ว่าลืมบอก ไอ้ที่สามนี่ไอ้ไม่ใช่ของที่สามคือได้จากช่อง Just Move นะครับผมก็ โอ้โห แทบไม่ได้พูดเลย โอเคแล้วสภาพดูคือ โอ้โหนี่ผมว่ายังไม่ได้ล้างขี้หูขี้ตานะ โอเคแล้วก็ ไปดูในแรงกันได้ ซึ่งแรงตกนี่ก็โมโหกับเพื่อนในตี้มาก ในการอะไรรู้ไหม นี่อะไรก็ไม่รู้โอ้โห ขับเลี้ยงตกเจริญ เจริญจริง อะไรวะ โอ้มึงแค่อะไรกัน แค่อะไร ไอสกานะไอสกามา เออเจริญ ไอ้ห่วย เจริญแล้ว เจริญแล้วเจริญแล้ว เอามาดูในแรงกันเลย Let's go ก็อาจจะใช้นะ เขาไม่ได้จ่ายฮะ เคียถามว่าทำไมเขาไม่ได้จ่าย เขาไม่ได้จ่ายว่าเออกูจะมารีวิวเลย เลยเขาไม่ได้จ่ายกูแต่ให้กู What the fuck ทำไมคลิปผมมันกระตุก ไม่เจอบอท มันดีเกิน มันดีเกินไปเปล่าก็คือวันนี้ผมอาจจะใช้สองแต่งได้ อย่างแรกคือมาจาก ช่องจัสนี้ ตัวอย่างคืออันนี้ หนึ่งนะ แต่งแล้วจะได้ทุกหนึ่งเลย อันนี้พูดเล่นๆนะแต่ง คือมันโนหนึ่งของ FPP เลยทุกคน ผมไม่ได้เรียกมันว่าก๊อตได้ไงวะ เลยนะ เฮ้ย หลบไปทีเลย เล่นดาวอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย มันทำแบบเลย ขึ้นเลย เนี่ย อุ้ย กระโดดเลยเหรอ มันไม่ดีว่ะ มาตัวกัน บอกนะ ไม่ได้ก๊อป ดีเจ๋ง โอเค เฮ้ย ที่มาปกติของรอบเมมเต็ม ไม่ใช่ดิ เพราะฝั่งของไม่ดีเลยเออมันอาจจะใช้ งั้น เฮ้ย เฮ้ย ใครวันนี้ขอของแต่ง แล้วเขาไปตีมัน แต่แล้วเมื่อก่อนคือ นั่นเลย เพื่อนใช้ มันมีรุ่นพี่คนหนึ่งโคตรน่าสนใจมาก เขามาเฟซผมไปใช้แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นแล้วก็ เออแล้วก็ไปเป็น เรื่องนี้ผมมาปรับเอง มันไม่มีปัญหาแล้วนะ บอกเองโอ้โห หรือว่าจะปรับหรือว่าตอนปรับเองไม่มีปัญหาครับลูกฮัลโหล แล้วเมื่อกี้กูพูดฮัลโหลทำไมเนี่ย เจริญ เอ้ยคุณมีปัญหาเอออันจริง เชื่ออะไรต้องมาปรับตรงนี้เนี่ยครับพี่ มา สักที สักทีเว้ย เรียบร้อย ให้7 นาที โอ้โห ไอ้เหี้ยอันนี้เป็นนาทีแล้ว โอ้โหทุกคนดู เป็นไงเทพไม่ได้ใช้รองเท้าที่สามเลย นี่ไม่ได้ก๊อปเขานะ เขาไม่ได้จ่าย ไอ้เหี้ยยังบอกเขาไม่ได้จ่าย โอเคต่อคลิปนี้ไปละเจอกัน